มาคลิปนี้ครับมาดูนักเตะที่มี timing เหนือมนุษย์กันครับโดยคลิปนี้นะครับเป็นการจัดอันดับเน้นที่คุณภาพด้านจังหวะเวลานะครับเป็นหลักนะไม่ได้จัดตามชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จโดยรวมของนักเตะนะครับลุยตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ top สุดยอดนักเตะที่มี timing อย่างเหนือมนุษย์เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นสุดยอดนักเตะที่มี timing เหนือมนุษย์โดยจังหวะเวลาหรือว่า timing ในเกมฟุตบอลเนี่ยมันคือความสามารถในการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับโดยผู้เล่นเหล่านี้ที่เราจะเล่าถึงนะครับพวกเขาจะรู้ดีว่าจะต้องเคลื่อนไหวก่อนหรือว่าหลังคู่แข่งในเสี้ยววินาทีไปที่คนแรกครับอันเดรส อิเนียสตาเขาไม่ได้แค่จ่ายสวยแต่จ่ายช้าในจังหวะที่โลกเร่งและเร็วในจังหวะที่โลกชะลอจังหวะยิงใส่เนเธอร์แลนด์ในบอลโลกปี 2010 คือตัวอย่างระดับ masterclass ครับคนต่อมาครับซินดินซีดานครับกับจังหวะที่ค้างอยู่ในอากาศก็ยังไม่เท่ากับจังหวะที่เขาค้างอยู่ในมิติทุกการแตะของเขาเหมือนวางบนสคริปต์ที่คิดมาแล้วคือสาย street ที่กรีดเลือดออกมาเนี่ยเป็น world class ลูกยิง volley UCL ในปี 2002 คือช็อตที่อยู่ระหว่างช้าเกินไปกับเร็วเกินไปอย่างสมบูรณ์และทั้งอาชีพมันไม่ใช่แค่ลูกนี้ลูกเดียวครับเควินเดอบรอยน์ก็เหมือนกันครับกับดอกที่โลกลือลั่น pass before the see it ไม่ได้แค่จ่ายบอลดีแต่จ่ายก่อนที่ช่องจะเปิดจังหวะวิ่งของกองหน้าเนี่ยถูกซ้อนด้วยความคิดของเขาก่อนเสี้ยววินาทีเสมอแข้งขาและสมองเขาทำงานในเวลาเดียวกันแบบเป๊ะๆหรือจะโทมัสมุลเลอร์เจ้าพ่อจังหวะล่องหนไม่มี speed ไม่มี skill แต่เคลื่อนที่ได้ตรงเวลามากที่สุดในโลกไม่ยืนตำแหน่งแต่โผล่ไปยังตำแหน่งที่บอลกำลังจะไปทุกการโผล่ของเขาจะทำให้แฟนบอลประหลาดใจว่าเฮ้ยมึงมาได้ไงวะซาบี้เฮอร์นันเดสครับคนนี้ถูกยกย่องว่าผู้นับจังหวะในหัวคนนี้เหมือนพก metronome นะครับลงไปในสนามเขาเหมือนเครื่องนับจังหวะแห่งศิลปะติกี้ตาก้าเขาไม่เคยจ่ายบอลช้าเกินหรือว่าเร็วเกินแต่จะจ่ายตรงจังหวะที่จังหวะของทีมเนี่ยต้องการมากที่สุดมีกองหลังท่านหนึ่งเคยบอกว่าถ้าเขาเร่งขึ้นนิดเดียวเนี่ยคุณจะไม่ได้เห็นลูกบอลเลยและคนที่พูดนั่นก็คือเจมี่คาราเกอร์ครับก่อนจะไปฟังกันต่อกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับขอแทรกนิดนึงตัวเทพฟุตบอลนะครับเรามีคลิปสั้นให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมวันละ 2-3 คลิปกันเลยทีเดียวครับให้ทุกคนได้เลือกชมกันอย่างจุใจครับคลิปสั้นตรงประเด็นฉับไวและมีคุณภาพครับอย่าลืมไปกดหัวใจกันด้วยนะครับมาต่อกันที่คนนี้ครับลูก้าโมดิชคนนี้นี่ถูกยกย่องว่าผู้หยุดเวลาในสนามเวลาที่ทีมเร่งขึ้นแต่โมดิชจะชะลอบอลให้เหลือเพียงเสี้ยวการตัดสินใจเพื่ออะไรน่ะหรอครับเพื่อให้บอลของทีมได้เปรียบในแบบที่ทั้งทีมก็ยังไม่ทันได้คิดว่าเฮ้ยเอาจริงดินะแกสามารถเปลี่ยนจังหวะของเกมรุกจากเร็วไปช้าและช้ากลับมาเป็น speed สูงได้ในตัวคนเดียวเดนิสเบิร์กแคมป์ก็ตำนานครับช็อตเนี้ยพี่แกคำนวณได้หมดแล้ว first touch ของเบิร์กแคมป์เนี่ยนะมันละมุนยิ่งกว่าอะไร touch แรกเนี่ยเท่ากับจังหวะทอง touch 2อาจจะมีโป้งป้างลูกยิงใส่อาร์เจนตินาในปี 1998 คือ textbook แห่งความ perfect และลูกยิงใส่นิวคาสเซิลจะเรียกได้ว่าอะไรเทอรี่อองลีครับคนนี้เนี่ยเร็วด้วยสมองไม่ใช่ขาขาแกเนี่ยเร็วปานพายุแต่สมองแกเนี่ย GPU อะไรวะนั่นจังหวะหลอกยิงหยุดบอลล็อกหลอกคือการดึง timing คู่ต่อสู้มาเล่นเป็นของตัวเองเร็วกว่าเหนือกว่าประสิทธิภาพสูงกว่านั่นคืออองรีร่างทองคลิปนี้ยังไม่หมดนะครับแต่ถ้าใครที่ดูตอนกินข้าวและข้าวหมดแล้วเนี่ยต้องไปเติมมาอีกจานครับแล้วมาฟังต่อคนต่อมาครับมาโก้ลอยยุค peak เนี่ยเราเคยเห็นจังหวะซ้อนจังหวะวิ่งทำทางแบบฉลาดหายตัวก่อนโผล่มารับบอลหรือว่ายิงถ้าไม่เจ็บบ่อยถ้าไม่เปราะแบบนี้แกคือไปสุดทางคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพราะจังหวะเข้าช่องซ้อนกองหลังจากมิดฟิลด์คือเครื่องหมายการค้าของแก คาริมเบนเซม่าเขาคือระเบิดในวินาทีที่เกมเงียบ อันนี้จริงครับ อันนี้ใช่ เพราะเบนเซม่าไม่เร่ง ไม่เร้า ไม่กระเด้าแบบยิกยิก ไม่เร่ง ไม่หายใจแรง แต่ยิงในจังหวะที่กองหลังยังไม่พร้อมจะถูกฆ่า ลูกจ่ายของโมดริชใส่เชลซีที่เขาโหม่งเข้า นั่นคือ textbook แห่ง Timing is King Timing ไม่ใช่แค่ความเร็วครับ แต่มันคือศิลปะแห่งความพอดี ที่ควบคุมไม่ได้ด้วยกล้ามเนื้อ นักเตะเหล่านี้ไม่ได้ไวกว่าใคร แต่พวกเขาเร็วกว่าเวลา เพราะเขารู้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น อินซากี้ไม่ใช่ซิโมเน่นะครับ แต่เป็นฟิลิปโป นักล่าจังหวะในกรอบ เขาจะยืนล้ำหน้าแบบควบคุมได้ แต่ถ้าหลุดเข้าไปจบสกอร์จังหวะเดียวเนี่ย เขาสามารถยิงทุกส่วนทุกน้ำหนักเพราะมีเวลาเสี้ยววินาทีให้เขายิง คนต่อมา โอ้โห ลืมเมสซี่ ลืมครัฟ ลืมบุสเกตไปได้ไงครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเทวดาเหล่านี้กำหนดเวลาได้เอง ไม่ใช่อยู่เหนือเวลา หรือเพื่อนๆว่าไง บุสเกตครับ วาทกรเงียบของแดนกลาง อ่านเกมปรับจังหวะทีม ผ่อนเร่งตามความต้องการ เหมือนกับทำด้วยจอยสติ๊กแทบไม่มีสถิติ tackle โดดเด่น แต่ดักบอลได้มากจากการอ่านทางล่วงหน้า ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า ถ้าคุณดูเกมคุณจะไม่เห็นเขา แต่ถ้าคุณดูเขา คุณเนี่ยจะเห็นทั้งเกม ตำนานอย่างครัฟแล้วครับ นักปรัชญาแห่งจังหวะ นักสร้างจังหวะด้วยปรัชญา ใช้จังหวะ delay หลอกกองหลังได้อย่างแม่นยำ เขาทำเขาสร้าง เขากำหนด เขามอบมรดก เขาบอกว่าถ้าผมวิ่งก่อนคนอื่นนิดหน่อยเนี่ย ผมก็ดูเหมือนเร็วกว่า แล้วเมสซี่ล่ะครับคือยังไง แน่นอนเขาคือ the GOAT ผู้อ่านเกมแบบเดินได้ดีกว่าคนวิ่ง เมสซี่เคลื่อนที่อย่างมีเป้าหมายครับ จ่าย killer pass ในเสี้ยววินาที เขาค้นพบวิธีชนะโดยวิ่งน้อยกว่าคนอื่น แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับ the แพะตลอดกาล การเข้าใจจังหวะเวลาในเกมฟุตบอลเนี่ยคือศาสตร์แห่งความพอดีครับ ไม่ล้นไม่เกิน ไม่เดินไม่วิ่ง ทุกอย่างต้องคำนวณไว้ในหัว ผู้เล่นเหล่านี้พิสูจน์ว่าการเข้าใจเวลาเป็นคุณสมบัติสูงสุดของนักฟุตบอล เพราะฟุตบอลไม่ใช่เกมของความเร็วหรือว่าแรงอย่างเดียว แต่มันคือศิลปะแห่งจังหวะและเวลาที่ต้องควบคุมมันถ้ามุ่งมั่นที่จะเป็น the best และเพื่อนๆเลยครับ มีความเห็นว่าไง คอมเมนต์มา ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ